ครับสวัสดีครับ มาอยู่กับชายบ้านนานะครับผม ก็ เมษานะครับคิดว่าจะหนาวนะครับ ก็อากาศก็ร้อนเหมือนเดิมเนาะเดือนเมษาเนาะ <laughs> พูดทำให้งงเนาะ อ่ะเราก็มาอยู่แยกครับแยกกำแพงวัด วัดหลวงปู่ปาดครับวันนี้ก็ ทอดพระป่านะแต่ผมไม่ได้เดินเข้าไปในวัดครับ ผมก็มา เลาะเลาะเดินเล่น เดิน หาจับเสือจับสิง อ้าว ไปไหนปกติเห็นนั่งอยู่กับโต๊ะบัญชีนี่
ทางนี้
เอ้าโอ้นี่อู้ทำมาเรียกนี่ ไม่รู้ดิ
ไม่เรียกไม่เรียกไม่บอก
เป็นไงไม่ได้ไปพระปงพระป่า
ไม่ได้ไป
ได้ไปสงกรานต์
ไม่ได้ไป
สงกรานต์ก็ไม่เล่น
ไม่เล่นเปิดร้านวันนี้เด็กน้อยไปหมดแล้ว
หรือ หรือลุงไม่ให้เล่น
ลุงไม่ให้เล่น
ลุงไม่ให้เล่นสงกรานต์
ไม่เล่นสงกรานต์
เออ
ไปไหนมา
มานี่แหละมาหาจับเสือจับสิงแถวนี้แหละ
เออกี่โมงแล้วเนี่ย
สิบหกโมงกว่าแล้ว
เออหกโมงครึ่งแล้ว
เอาแหละ
หกโมงครึ่งแล้ว
เออ เล่นนั่งใกล้ถุงขยะเออ
ไม่เหม็นไม่เหม็น
ใส่เสื้อดำอีก
ไม่เหม็นไม่เหม็น
ผมก็ถ่ายเข้าไปในร้านนี่
มองไม่ชัดใช่ไหมมองไม่เห็น
ใช่ มองมันก็เหมือนกันไง
มองไม่เห็น วันนี้มาจากไหนเนี่ย
นี่ผมออกมาจากบ้านออกมาจากบ้านเมื่อกี้นี่ ออกมาก็มันถึงเวลาแล้วไง มันมวนท้องอ่ะ
มวนท้องบอก
ใช่ ภาษาเขมรก็ระมูลปัว
ระมูดพวกเขา
ใช่ ภาษาลาวก็มวนท้อง ภาษาไทยอะไรอ่ะ ฮะ
สวอยเอ้ยไม่ใช่
ภาษาไทยอะไรอ่ะ
ภาษาไทยเขาว่าอะไร
ภาษาไทยหิวหิวกินเบียร์เลยแบบนี้หรือเปล่า
เออแปลก
ใช่ไหม
อืม
ภาษาไทยพูดพูดไม่เป็น
อืม
เออ เราต้องย้อนไป แบบ สมัยอยุธยา อเจ้าอะไรแบบเนี้ย <laughs> โอ้ เอฟ ซี ครับวันนี้ไม่มีอะไรให้ดูหรอกครับก็ เดินเล่นๆไป เผื่อ เอฟ ซี จะรอคอยว่าชายบ้านนาวันนี้ไม่มีคลิปลง ก็เลยมาถ่ายกำแพงวัดให้ดูกันแล้วกัน ก็ดูไปแก้เหงาเนาะ <laughs> ฟังแต่เสียงเอาไปกันแล้วกันนะครับผม
วันนี้รู้สึกมัน
อ่ะ
จะเป็นโควิดอะไรหรือเปล่า
เฮ้ยอย่านะ
จะปวดคอ
ถ้าเป็นนี่
หรือว่าหรือว่ามันได้เวลา
<laughs> เป็นโควิดไม่ได้นะ
หรือว่า รู้ว่าจะได้จะได้เวลา
ถ้าเป็นนี่ผมเป็นด้วยนะ
นั่นแหละรู้ว่าผมจะได้เวลา
ครับสวัสดีครับ อยู่กับชายบ้านนานะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรให้ดูก็มาอยู่กับร้านช่าง ไม่ได้ไปแมคโครโอ้ อะไรนะ เอฟ ซี หรือเปล่านั่นน่ะ
ลุงเกียรติ
เค เอฟ ซี
นี่
อ๋อใช่ไหม เขา <laughs> เรียกอะไร เขาเรียกอะไรเป็นแพนนะ
พี่ เมื่ออ๋อไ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 อนั้นไอไออะไรนะไอซันวิชบอกอ๋อ
ฮะ อะไร โอ้
ไม่ใช่ไออะไรเนาะเออจำไม่ได้
อะไรอะไรอะไรเอาคิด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 
เออไอไอเออที่ขายในตลาดอะ
อะไร พิซซ่า
พิซซ่าฮัท เออ
ไม่เคยเป็นฝรั่งงองี้แหละ
เออแต่เราไม่เคยกินเนาะ
กินอะไรกินแต่ส้มตำ
อืม อืม จันชายมีคนถามว่าหมวกนี่สวย
โอ้ ไหนใคร
เนี่ยมี เอฟ ซี ถามว่าหมวกสวยได้มาจากไหน
อ๋อหมวกนี้มีคนเขาให้มาครับ
YouTube ศักดิ์สิทธิ์อะไรนะ
YouTube ศักดิ์สิทธิ์ทรานสปอร์ต
Transport อืม
เขาให้มาผมก็ใส่แบบ ใส่ให้เขาดีใจ
อืม
ถ้าเขาได้ดูคลิปนี้เขาก็เขาเห็นเขาคงจะดีใจว่าเพราะผมใส่ตลอด
อืม
เป็นสไตล์ของชายบ้านนาไปแล้ว
อืม
ถ้าไม่ได้ใส่หมวกเนี่ยไม่มีใครรู้จัก
เออ ไอ
เพราะ
แล้วแล้ววันนี้เนี่ยใส่เสื้อผ้าแบบนี้เหมือนไปเที่ยวสงกรานต์เลยนะ
อ๋อก็คือใส่ให้มันมันเข้ากับวันครับ
อ่า
วันสงกรานต์เราก็หาเสื้อแบบนี้มาใส่
อืม
แบบเสื้อบางๆ
สบายสบายเนาะ
สบายๆอากาศมันร้อน
ถ้าแต่ก่อนสาดน้ำแล้วมันแห้งไว้
แห้งไวครับ
อืม
แห้งไวยืนแป๊บเดียวก็แห้ง
เออ
แต่นี้
สี่ปีห้าปีแล้ว
ห้า นับด้วยดีดิ
ห้าปีแล้ว
ห้าแล้วใช่ไหม
เออสงกรานต์ไม่มีห้าปีแล้ว
แต่ผมเห็นเขาชูสามนิ้วเขาบอกว่าหกปีเจ็ดปี
นี่อ๋อโอ้โหโอ้โห
<laughs> เออ
โอ้ เอ๊ะถามก่อนแล้วทำไมเขาไปไหนมาไหนนี่ไม่หยุดไม่หย่อนเลยนี่ ฮะ
ก็ถ้าเราถ่ายราดถ่ายนั่นมันก็เห็นเขาก็ขับรถตลอดนี่แหละ
นี่
ก็คนเขาเดินทาง
อ๋อเขามีธุระปะปัง
ใช่ใช่ไม่เหมือนเราสองคน
อืม เราสองคนเป็นไร
อยู่แต่บ้าน
นี่
เออ
ไอ้ที่อยู่ที่บ้านไอ้ไอ้ที่อยู่แต่บ้านนี่ไม่ใช่อะไรมันไม่มีตังออก
ใช่ไหม
อืม ไม่มีตังออก
ไอจะไปกดตู้ เอ ที เอ็ม ก็ บัตรหมดอายุ
บัตรหมดอายุ
ธนาคารก็ไม่เปิด
เออแต่วันนั้นก็หากดจนได้เนาะ หากดจนได้เลยเนาะ
<laughs>
ถ้าไม่งั้นก็ไม่มีเงินเที่ยวงานเครื่องเคลือบ
ใช่ใช่ใช่
นู่นผมฝั่งทางนู้นนะแม่บ้านเห็นไหมเขาไม่หยุดผมก็เลยจะกล้าหยุดนี้
จะหยุดก็ได้ไม่ใครเข้าว่าเป็นเจ้านายตัวเอง
เราก็เลยไม่กล้าหยุด
เป็นเจ้านายตัวเอง
จานชายไม่ได้ไปขับแมคโครกี่วันแล้วนี่
ครึ่งเดือนแล้ว
นี่
สิบห้าวันแล้ว
มีเงินใช้ไหมนี่
มี
อ๋อ
ไม่มีก็ขอ
สีภรรยา ใช่ไหม
ใช่
สีภรรยาจานชายน่ารักนะ
ไม่มีก็ขอ
เออทำงานทำงานเก่งทุกอย่าง เออนี่ นี่รถจีนแบบเนี้ยตอนนี้โอ้ยถ่ายให้พี่ๆน้องๆดูไม่ทันเนาะ มันเยอะแยะมากเลยมันระบาดดิ
ก็มันมาพร้อมกันกับโควิดนี่แหละ
นี่
ใช่โควิดมาก็รถจีนก็มามาพร้อมกันเลย
อ๋อใจ
บุกมา
โอ้โนอาจารย์ชายนี่หาพูด
เอา
ไปได้ตลอดเลย
เอา เอา โอ
เออ้
ยคนเรา นี่แหละ
อ้าวดูไปสี่แยกที่นั่นรถโอ้ยอย่างนี้มองไม่เห็นเนาะแต่
มองไม่เห็นมองไม่เห็นมันไกล
เออ รถผ่านรถวิ่งทั้งวันเลยวันนี้
มันไม่ใช่ sniper เลยจะไปยิงเป็นกิโล
อาจารย์ชาย
ครับว่าไงครับ
วันนี้ เลี้ยงเสือเลี้ยงสิงไหมนี่
เลี้ยงมันไม่ยากหรอกคนเรา
ได้เวลาเลยดิ
เออ
ได้เวลาเลยเด้อนี่กี่โมงแล้วนี่หกโมงเอ้ย
หกโมงกว่าแล้วมันจะสิบเจ็ดแล้ว
อยะ เออมันจะสิบเจ็ดแล้วเนาะ
เออจนท้องมันร้องแล้วเนี่ย
อืม
โอ้ภาษาไทยก็บอกว่าท้องร้อง
เออ
อืม
เออ
ท้องร้อง
อาจารย์ชายนี่ไม่ใช่ธรรมดานะนี่
อ่าภาษาโคราชก็ว่านายเออถึงเวลาแล้วไอ้นาย
เออ เออแล้วภาษาโคราชกับนางรองมันเหมือนกันไหม
คล้ายๆกันครับ
เออเอ็งเอ็งเกเกฉันฉัน
เออ
ไปดึงไปดาน่ะ
เออไปดึงไปด่าเอาให้ด่าเอาให้ดึง
เออเออ
ฝนตกละลืม
เออ นี่
ทำให้นั้นให้ฉันด่า
อืม
เออ ภาษาโคราช
เออ เออ
คือเราก็เป็นคนบุรีรัมย์
เออ
เราเราพูดได้หลายภาษา
อืม
ลาวเขมรไทย
สวย
นึกว่าซวยไม่ได้
สวยไม่ได้เนาะสวยมันลึกไปเนาะ
เออ ซวยมานึ่งมาเน่งแต่ซวยมันต้องไปเขมรประเทศไอ้กัมพูชา
เออ แต่สวยถ้า สวยได้เปรียบเราอีกดิเขาพูดสวยได้เราไม่ได้
ได้ ไม่ซวยซวยพูดเขมรไม่ได้ก็มีเยอะแยะ
อ๋อนี่
เออ
เออว่ะ
อะไรที่เขาว่าอะไรนะ ไอ้ สำเนียงบอกจังหวัด
เออ
ใช่ไหม
อืม
ใช่ไหมสำเนียงบอกจังหวัดเนาะ
เออ
แล้วใบหน้ามันบอกอะไรวะ
ไม่รู้ดิ
ใบหน้าบอกอำเภอบอก
อ๋อ อ๋อ
<laughs> ใช่ไหม
โอ้
<laughs> เออ
อ่ะก็ได้เวลาเลยเด้อนี่ที่นี่ ผมจะไปหาซื้อเลยเด้อเอาฝากแน่ ยังไม่ได้ stop เราเด้อเอา
ตอบ
stop ก่อน